พอ ศึกษาธรรมะท่านอาจารย์บอกให้เข้าใจทีละคำพอเข้าใจคำว่าสงบท่านอาจารย์บอกว่าสงบจากกิเลสไม่ใช่เพราะความนิ่งมันทำให้คลายความไม่รู้จากที่เราเคยติดในสิ่งที่ผิดครับ แล้วเราก็เข้ากลับมาสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะและทุกอย่างสอดคล้องกันหมดถ้าไม่มีความเห็นถูกนะคะก็ไม่เข้าใจว่า สิ่งที่ว่านิ่งเนี่ย เป็นอะไร แล้วก็อยากนิ่งเห็นไหมคะยังไม่ทันไรก็อยากนิ่ง
ไม่ทราบว่าน้องเต้ย คิดอย่างไรกับการที่ได้มีโอกาส ต้องทำตรงนี้เพิ่มขึ้นอีกจากการที่ตอบกระทู้เป็นเจ้าหน้าที่ทำงานมูลนิธิทำสื่อทำอะไรเนี่ยนะครับ <laughs> คิดยังไง
ก็ได้มีโอกาสพูดคำจริงด้วยตัวเองครับ
ครับ
แล้วก็นำความเข้าใจถูกที่มีรากฐานของพระธรรมที่ถูกต้อง เผยแพร่เป็นข้อมูลที่เราได้มีโอกาสสนทนากับท่านอาจารย์และก็วิทยากร เมื่อเราได้มีโอกาสพูดเองเท่ากับเราก็ได้เจริญกุศลเพิ่มขึ้นในการเผยแพร่พระธรรม เพราะว่าการให้ที่ประเสริฐที่สุดก็คือการให้ธรรมะ ซึ่งผมคิดว่าทุกๆฐานะนะฮะทุกๆที่มีบทบาทในการเผยแพร่พระธรรมไม่ว่าจะเป็นวิทยากรหรือเป็นเจ้าหน้าที่ทุกคนก็มีส่วนร่วมในการเผยแพร่พระธรรมที่ถูกต้องแต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเผยแพร่ด้วยการให้ความรู้ความเข้าใจถูกต้อง ก็เป็นกุศลเพิ่มขึ้นประการหนึ่งครับ
แล้ว นะครับคุณพเดิมยี่สมบุญนะครับ อาจารย์เต้ยน้องเต้ยนะครับ ก็ต้องขอให้ช่วยเล่าด้วยนะครับว่า ทำไมได้มาฟังท่านอาจารย์ คุณเต้ยเนี่ยจบ ทางด้านเกี่ยวกับศาสนาเหมือนกันใช่ไหมฮะจาก
ครับท่านอาจารย์ครับ
มหาวิทยาลัย
เรียนอาจารย์อนบครับตอน
ศรีนครินทรวิโรฒ ช่วยเล่าด้วย
เรียนที่มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับก็เรียนเกี่ยวกับ เอกปรัชญาและก็ศาสนา ก็เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแต่ว่าความเข้าใจก็ต่างกันลิบเลย ก่อนที่ผมจะมาฟังพระธรรมครับท่านอาจารย์ก็ สนใจโหราศาสตร์ชอบเรียนดูดวง
ชอบโหราศาสตร์เลย
ค่ะ
ชอบมากครับ
ค่ะ
จะดูดวงเลยตัวเลขบัตรประชาชนเป็นอะไร
อ๋อ
ทำนายได้เลยว่าลักษณะคนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ไปเกี่ยวกับตัวเลขด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
นี่คือความไม่รู้นะอาจารย์นะแล้วก็งมงายมาก แต่มีอยู่วันหนึ่งผมได้มีโอกาสฟัง ธรรมะของท่านอาจารย์ พูดถึงเรื่องสมาธิซึ่งเอกปรัชญาและศาสนาที่ผมเรียนเนี่ยครับ ต้องไปนั่งปฏิบัติต้องไปที่สำนักปฏิบัติที่ต่างๆพอท่านอาจารย์พูดคำว่า นั่งแล้วรู้อะไร สะดุดใจเลยครับท่านอาจารย์ เพราะเราทำแล้วเราไม่รู้อะไรเลย ไม่มีความเข้าใจพระธรรมแม้แต่น้อย แล้วก็ ท่านอาจารย์ก็พูดถึงว่า ท่องพุทโธก็เหมือนนกแก้วนกขุนทอง ไม่ได้มีความเข้าใจถูกในพระธรรมเลย นิ่งแล้วก็ไม่รู้อะไร เลยทำให้ตอนนั้นหันมาฟังท่านอาจารย์ เปิดรายการอื่นก็ ไม่ตรงกับ ตามที่พระธรรมทรงแสดง พอได้ฟังท่านอาจารย์พูดถึง AM 1422 ครับเป็น
422
คลื่นแรกเลย ก็คือคนหนึ่งท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องสมาธิพูดถึงสภาพธรรมะ พอได้ฟังเรื่องสภาพธรรมะก็ทำให้ หันเหครับชีวิตเหมือนเกิดใหม่เลย เกิดจาก ที่เราเคยไม่รู้มาก่อน กลับมาที่สนใจเรื่องสภาพธรรมะเรื่อง ความเข้าใจถูกเรื่องของปัญญา เพราะว่าพุทธศาสนาก็เป็นเรื่องของปัญญาเป็นสำคัญ พอถึงตรงนั้นผมก็เรียนปริญญาโทอยู่ครับท่านอาจารย์ ก็มาสมัครงานกับท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เต็ม ผมก็รู้สึกเฟลแบบไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าอยากตั้งใจที่จะอุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนา
เจ้าหน้าที่เต็ม
ผมก็รอเวลาสัก2 ปีเจ้าหน้าที่ก็มีคนออก ผมก็ได้มีโอกาสมา ทำงานที่มูลนิธิ เริ่มแรกก็ศึกษาพระไตรปิฎก อ่านด้วยความไม่รู้คิดว่า พระไตรปิฎกมีสำหรับอ่าน ไม่รู้อะไรเลย แต่พอท่านอาจารย์เน้นเรื่องของความว่าศึกษาเพื่อเข้าใจถูกว่าไม่ใช่เราเป็นธรรมะ ทำให้ผมเริ่มจับทางได้ว่าการศึกษาพระธรรมเนี่ยเพื่อเข้าใจตัวจริงขณะนี้ ก็เลยได้มีโอกาสมาเผยแพร่ทางเว็บไซต์บ้านธรรมะ ได้มีโอกาสมาตอบเว็บไซต์กับอาจารย์อนบ ได้มีความเข้าใจถูกเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้เผยแพร่ทางสื่อโซเชียลต่างๆเช่น Facebook YouTube ซึ่งเราก็ได้มีโอกาสเผยแพร่เป็นทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็วิทยากร ก็รู้สึกเหมือนกับชีวิต มีค่าที่ได้มาทางที่ถูกต้อง แล้วก็ปลาบปลื้มว่าชีวิตนี้ก็เป็นชีวิตหนึ่งที่ไม่สูญเปล่า ได้มีโอกาสใกล้พระรัตนตรัย ได้เข้าใจพระธรรมครับอาจารย์
ถ้าไม่เจอพระธรรมชีวิตก็ไม่มีสาระ
ไม่มีสาระเลย
อยู่กับการดูอะไรนะ
ดูดวงครับตัวเลขฮะ
ตัวเลขบัตรประชาชน
งมกับความไม่รู้ไปหมดเลยอาจารย์ครับ
ยังหลงผิดด้วย ถ้าไม่เข้าใจถูกต้องนะคะ ยังไปนั่งสมาธิ
ครับ
แล้วก็นั่งไม่รู้อะไร เป็นต้น
แยกไม่ออกเลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะแต่ถ้าไม่ได้ฟังเนี่ยคิดไม่ออกนะ ไม่มีทางที่จะคิดเลยค่ะ ก็คิดว่าเอ๊ะก็คงมีเขานั่งกันหมดใช่ไหมคะ แต่ถ้าได้รู้ความจริงว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ให้ใครนั่งสมาธิ แล้วก็ไม่ใช่ว่าคำของพระองค์เนี่ยสำหรับท่องจำหรือสำหรับเพียงอ่าน ก็เริ่มรู้คุณค่าว่ามากมายมหาศาลกว่านั้น
แต่คนจะติดความนิ่งครับท่านอาจารย์
ค่ะ
คนคิดว่าสงบเนี่ยคือความนิ่ง
ก็ถ้าจะอุปมานะเหมือนในพระไตรปิฎกเลย คนตาบอด แล้วก็มีคนยื่นผ้าดำให้ แล้วบอกคนนั้นว่านี่ผ้าขาว เขาก็เชื่อ เพราะฉะนั้นนั่งสมาธิใช่ไหมคะ ไม่มีความเข้าใจอะไรเลย แต่เขาบอกว่านั่งแล้วเป็นอย่างนั้นนี้ก็เชื่อ
พอ ศึกษาธรรมะท่านอาจารย์บอกให้เข้าใจทีละคำพอเข้าใจคำว่าสงบท่านอาจารย์บอกว่าสงบจากกิเลสไม่ใช่เพราะความนิ่งมันทำให้คลายความไม่รู้จากที่เราเคยติดในสิ่งที่ผิดครับ แล้วเราก็เข้ากลับมาสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะและทุกอย่างสอดคล้องกันหมดถ้าไม่มีความเห็นถูกนะคะก็ไม่เข้าใจว่า สิ่งที่ว่านิ่งเนี่ย เป็นอะไร แล้วก็อยากนิ่งเห็นไหมคะยังไม่ทันไรก็อยากนิ่ง
ถึงเห็นทุกวันนี้ครับท่านอาจารย์ ต้องเป็นกำลังสำคัญเพราะว่าคนติดสำนักปฏิบัติแล้วก็สมาธิกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับ
ทางโลกค่ะ
ทั้งโลก
ก็ดีนะคะที่มีผู้ที่เห็นถูกขึ้นค่ะ แล้วก็ พอเห็นถูกแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นได้มีความเข้าใจที่ถูกต้องด้วยค่ะ มั่นคงกันทุกคน
ครับ
ค่ะ
น้องเต้ยฮะการเผยแพร่พระธรรม ใน Facebook เนี่ย ของเราเป็นไงบ้าง
แรกๆครับอาจารย์ครับ
รู้สึกคนจะนิยม Facebook มากกว่า
ค นนิยม Facebook ครับเพราะว่ามันเป็นแอปที่สื่อสารเข้ากับคนไทยที่ใช้กันมาก ของเรานี่เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับที่ใช้ Facebook แล้วพอเราใช้การถ่ายทอดสดข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแรกๆก็คนก็ไม่เห็นด้วยเยอะครับท่านอาจารย์ คนจะแบบเอ๊ะแสดงสิ่งที่ ตรงข้ามกับที่เขาคิด
กับความที่เขาเคยคิดเคยจำตามๆกันมา
ใช่ฮะ แต่พอเขาได้มีความเข้าใจถูกเนี่ย เสียงตอบรับก็ดีมาก แล้วระบบ Facebook เนี่ยครับเขาสามารถแชร์ไปได้ทั่วโลก คนไหนที่เขาเห็นถูกเขาก็แชร์ไป คนที่ไม่เคยได้ยินก็เคยได้ยินก็กลับมาได้ยินในสิ่งที่ถูกก็ทำให้ระบบ Facebook เนี่ยครับเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจของที่ถูกต้องของมูลนิธิเนี่ยได้อย่างมากเลย
ทุกคนคงเห็นกำลังของมูลนิธินะคะ
ครับ
ถ้าไม่มีท่านเหล่านี้ก็จะไม่เป็นอย่างทุกวันนี้ได้เลยค่ะ
คืออาจารย์คำปั่นกับอาจารย์พเดิมเนี่ยก็ตอบคำถามในกระทู้ของเว็บไซต์มา นานแล้วเนาะ
มี47แล้วครับ48นะฮะเริ่ม
กันมาแล้ว
48 เว็บไซต์บ้านธรรมะ
ครับ ในสมัยนั้นจนถึงสมัยเนี่ย เรื่องของกระทู้เนี่ย ข้อคำถามหรือประเด็นในกระทู้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอะไร
เรื่องของความต้องการครับท่านอาจารย์
อืม
ทำยังไงจะให้สงบทำยังไงให้ไม่วุ่นวาย ทำยังไงให้จะได้กุศล
อืม
เป็นเรื่องของความต้องการโดยที่เขายังไม่เข้าใจอะไรเลย เราก็จะปูพื้นเรื่องว่าธรรมะคืออะไรให้เขาเข้าใจก่อนในเวลาการตอบนะครับแล้วก็ให้เขาเข้าใจถูกว่าขณะนี้เป็นธรรมะไม่ใช่เรา ถ้าเขาไม่มีความเข้าใจเรื่องอนัตตานะครับเขาก็จะทำไปทั้งหมด สมาธิเขาก็จะทำ
อืม
การปฏิบัติเขาก็จะทำแต่เขาไม่มีพื้นฐานความเข้าใจเรื่องอนัตตา ดังนั้นแนวทางการตอบก็จะเป็นการตอบให้เข้าใจเรื่องของความเป็นอนัตตาไม่ใช่เรา
ทีนี้นะฮะก็กราบเรียนท่านอาจารย์ด้วยครับว่าการที่จะเข้าใจ ธรรมะที่แสดงถึงความเป็นจริงคือความเป็นธรรมะจริงๆเนี่ย ยากแล้วก็สวนกระแสกับความที่เขา ถามหรือเขาตั้งกระทู้มาเนี่ยด้วยความอยากที่จะให้ตัวเขาเนี่ย สงบบ้างอยากให้ตัวเขาเนี่ย ได้สิ่งดีๆจากพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ตอบสนองความอยากเขาเนี่ยความนิยมของสื่อเราเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าสื่อที่เขาตอบสนองความอยาก
ค่ะเพราะฉะนั้นมีมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาเพื่ออะไร
เพื่อศึกษาให้เข้าใจพระธรรมวินัยและเผยแพร่สิ่งที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัย
ไม่ใช่เพื่อให้คนพอใจ
ไม่ใช่เพื่อตอบโจทย์ของคนนะคือตอบโจทย์ความอยากคือตอบไม่ใช่ตอบสนองความอยากแต่ให้เข้าใจความจริง
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องมั่นคงในจุดประสงค์ค่ะเพราะเหตุว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพระบารมีนะคะเพื่อที่จะ แสดงธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้อนุเคราะห์ให้คนที่ไม่รู้อะไรเลยในสังสารวัฏเนี่ยได้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง และถ้ามีความเข้าใจถูกต้องแล้วนะคะเราจะนิ่งเฉยไหมคะ เพราะเรารู้จากคำของพระองค์เพราะฉะนั้นคำของพระองค์เป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งที่จะกล่าวให้คนอื่นได้เข้าใจด้วย
แล้ว จากที่ ทำมาเนี่ยตั้งแต่ปี 47 ใช่ไหมฮะ
ครับ
47 มาเนี่ย
เริ่ม 48 ครับผม
47 48 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะ มาก็10กว่า เกือบจะ20 ปีนะ10 กว่าปี มาเนี่ยฮะ มีคนค่อยๆเข้าใจและตอบรับตามพระธรรมที่เป็นธรรมะ ที่ไม่ใช่เราเนี่ยพอจะคล้อยตามบ้างไหมครับมีบ้าง
ก็เยอะพอสมควรนะครับคนที่มาฟัง
หรือจะดูจากFacebook ก็ได้ Facebook จะเห็นชัด
Facebook ก็ชัดแล้วก็จากเว็บไซต์ก็ชัดครับเพราะว่าคนที่มาฟังมูลนิธิเรื่อยๆครับคนรุ่นใหม่เนี่ยก็มาจากเว็บไซต์ก็เยอะอย่างเช่นคนที่ทำประโยชน์ให้กับมูลนิธิเช่นคุณวันชัยผู้งามเนี่ย ก็ฟังจากมูลนิธิจากเว็บไซต์บ้านธรรมะโดยการตอบกระทู้ปัญหากระดานสนทนาได้เข้าใจแล้วก็มาที่มูลนิธิ แล้วก็มีอีกหลายท่านส่วน Facebook เนี่ยครับก็เพิ่งเริ่มไม่นานแต่ก็มีคนเสียงตอบรับแล้วก็ บางคนมาที่มูลนิธิก็จะบอกว่ามาทาง Facebook บ้างมาทาง YouTube บ้างซึ่งก็มีเยอะเหมือนกันครับท่านอาจารย์
ก็เป็นการเผยแพร่พระธรรมในยุคดิจิทัล
ใช่ครับ รวดเร็วครับ
ยุคนี้ยุคดิจิทัลแล้วนะฮะเพราะนั้นการเผยแพร่พระธรรมในยุคดิจิทัลก็อาศัย ยุคนี้แหละแต่ว่าพระธรรมไม่เปลี่ยนเป็นความจริง ไม่ตามกระแสของความอยาก นะฮะ แล้ว ได้มาเป็นวิทยากรด้วยนะฮะที่จะร่วมกันเผยแพร่เนี่ย ไม่ทราบว่าน้องเต้ย คิดอย่างไรกับการที่ได้มีโอกาส ต้องทำตรงนี้เพิ่มขึ้นอีกจากการที่ตอบกระทู้เป็นเจ้าหน้าที่ทำงานมูลนิธิทำสื่อทำอะไรเนี่ยนะครับ <laughs> คิดยังไง
ก็ได้มีโอกาสพูดคำจริงด้วยตัวเองครับ
ครับ
แล้วก็นำความเข้าใจถูกที่มีรากฐานของพระธรรมที่ถูกต้อง เผยแพร่เป็นข้อมูลที่เราได้มีโอกาสสนทนากับท่านอาจารย์และก็วิทยากร เมื่อเราได้มีโอกาสพูดเอง เท่ากับเราก็ได้เจริญกุศลเพิ่มขึ้นในการเผยแพร่พระธรรม เพราะว่าการให้ที่ประเสริฐที่สุดก็คือการให้ธรรมะ ซึ่งผมคิดว่าทุกๆฐานะนะฮะทุกๆที่มีบทบาทในการเผยแพร่พระธรรม ไม่ว่าจะเป็นวิทยากรหรือเป็นเจ้าหน้าที่ทุกคนก็มีส่วนร่วมในการเผยแพร่พระธรรมที่ถูกต้อง แต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเผยแพร่ด้วยการให้ความรู้ความเข้าใจถูกต้อง ก็เป็นกุศลเพิ่มขึ้นประการหนึ่งครับ
แล้ว ตอนนี้ครับท่านอาจารย์ครับที่มูลนิธิเราเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่อยู่4ท่านก็คือ1อาจารย์วิชัย2อาจารย์คำปัน คุณวรศักดิ์แล้วก็น้องเต้ยเนี่ยสี่ท่านเนี่ย ก็กลายเป็นเจ้าหน้าที่ก็ต้องกลายเป็นวิทยากรไปโดยปริยาย
ด้วยความสมัครใจด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งค่ะ
ทั้งสี่ท่านเลย ครับ
ว่าทุกคนทำงานเนี่ยนะคะดูแลเหนื่อยยากมากคือยากนี่ยากแน่เพราะคนอื่นก็ทำไม่ได้นะคะเหนื่อยก็งานเยอะเหลือเกินไม่มีวันจบเลยค่ะมาเรื่อยๆตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งซึ่งหายากยิ่งนะคะสำหรับคนในยุคนี้สมัยนี้และก็วัยนี้ด้วยที่จะเห็นประโยชน์อย่างยิ่งคือประโยชน์ของส่วนรวมประโยชน์ของชาวพุทธมากกว่าประโยชน์ของตนที่อยากสบายอยากพักแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้พักกันเลยนะคะค่ะ
ครับ
ก็ทุกคนก็ดูท่านอาจารย์เป็นตัวอย่างหรือเปล่า
ใช่
ท่านอาจารย์ยังเหนื่อยไม่หยุดเลยโอ้โห
ถ้าอาจารย์ไม่หยุดแล้วเราจะหยุดได้ยังไง
อายท่านอาจารย์
ครับท่านอาจารย์
เพราะพระธรรมค่ะเท่านั้น
ครับ
ใช่
เองค่ะ
ดีมากเลยที่กล่าวเช่นนี้ ใช่ไหมฮะในเมื่อท่านอาจารย์ท่าน สูงวัยขนาดนี้ท่านก็ยังไม่ปล่อยเวลาไปเลยเช่นขณะนี้ก็มาสนทนากันที่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ เคยมีการคุยนะมีคนมาเสนอบอกว่าเอ๊ะงานมูลนิธิเยอะแยะเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่พอเนี่ยเราก็มีเงิน ก็น่าจะจ้างเจ้าหน้าที่มาเพิ่ม ผมก็เลยซาบซึ้งนะครับว่า อย่าไปคิดเลยว่าถ้าคนที่ไม่ได้เข้าใจพระธรรมเนี่ยเขามาทำงานเช้าไปเย็นกลับเช้าไปเย็นกลับเนี่ยไม่อาจที่จะทำงานพระศาสนาได้เลย ถ้าไม่มีศรัทธาไม่มีปัญญานะครับ แล้วก็ไม่มีความอดทน นะครับลืมไม่ได้เนาะนะครับที่จะ อดทนด้วยกุศลนะฮะที่จะ เผยแพร่สิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เป็นวิทยากรกันทั้งสี่ท่าน
สิ่งที่ทางมูลนิธิห่วงใยมากนะคะก็คือเจ้าหน้าที่
ครับ
ที่เขาจะต้องมีความสุขมีความสะดวกสบายทุกอย่างเพราะฉะนั้นถามอยู่เสมอค่ะว่าต้องการคนอีกไหม คำตอบเหมือนเดิมคือไม่ต้องหรอกครับพอแล้วทำกันได้ ใช่ไหมคะยังไม่เปลี่ยนคำตอบวันนี้ถามอีกก็ได้ <laughs> ค่ะ ต้องการอีกไหมคะ
คือลำพังเจ้าหน้าที่ผมว่า คือมูลนิธิอาสาสมัครเยอะ
อืม
ผมแค่เนี่ยแบ่งเบาเจ้าหน้าที่เยอะมากเลยครับ
ค่ะเพราะว่าแต่ละคนอย่างที่คุณเตอร์เพิ่งกล่าวถึงนะคะคุณวันชัยผู้งามนะคะ ท่านก็ทำงานเหมือนกันเลยไม่มีใครขอร้องไม่มีใครบอกไม่มีใครทำเองทั้งหมดทุกอย่างด้วยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทางมูลนิธิก็รู้สึก อนุโมทนาซาบซึ้งอย่างยิ่งนะคะที่เห็นว่าท่านเหล่านั้นต้องเห็นประโยชน์ของพระธรรมเหนือสิ่งใด ไม่อย่างนั้นก็จะไม่สละ
ขณะนี้ก็กำลังทำหน้าที่บันทึกภาพ
เวลาอย่างนั้น
อย่าง สวยงามเป็นระบบเรียบร้อยก็มี
เพราะฉะนั้นทุกคนทำหน้าที่ทำงานด้วยความสุขค่ะ
ครับ
ที่อนุโมทนาในความดีของคนรอบข้างที่ต่างคนก็ต่างช่วยกันทำให้มูลนิธิได้เป็นที่เผยแพร่พระธรรมที่ถูกต้องนะคะไม่มีอุปสรรคใดๆนอกจากความเห็นผิด ของคนอื่นเท่านั้นเอง
แล้วก็ทุกๆรายการนะครับที่เราสนทนา
ได้ยินเมื่อกี้ดับแล้วเสียงดับไหม ก็ดับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะคิดดับไหมก็ดับแล้ว คิดใหม่ไม่ใช่คิดเก่าไม่ใช่คิดเก่าเนี่ยจะกลับมาเป็นคิดขณะนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นแต่ละสิ่งเนี่ยขอให้ทราบตามความเป็นจริงนะคะว่า เกิดและดับแล้วไม่กลับมาอีกเลย ขณะนี้เป็นอย่างนี้นะคะ เสียดายไหมคะ ไม่มีทางเพราะยังไม่ประจักษ์การเกิดดับ ต่อเมื่อไหร่รู้ว่าสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้เองเกิดและดับเมื่อนั้นแหละจึงรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ว่าธรรมะทั้งหลายทั้งหมดไม่เหลือเลยนะคะเป็นอนัตตา อนัตตาไม่ใช่เราค่ะ เป็นของใครไม่ได้เลยเป็นแต่ละหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นแล้วก็ดับไป สืบต่อเร็วสุดที่จะประมาณได้ ทำให้ลวงเข้าใจสิ่งที่เกิดดับโดยไม่ประจักษ์แจ้งว่านั่นเรา ยังเห็นขณะนี้ค่ะเห็นคือเราเห็น ได้ยินก็คือเราได้ยินคิดก็เป็นเราคิดแต่หารู้ไหมว่าถ้าไม่เกิดจะมีเราไหม ถ้าไม่เกิดเห็นจะมีสิ่งต่างๆที่ปรากฏให้เห็นไหม ถ้าไม่ได้ยินจะมีเสียงปรากฏไหม เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏทุกวัน เพราะเกิดขึ้นนะคะ โดยที่มีธาตุรู้เกิดขึ้นรู้สิ่งนั้น สิ่งนั้นจึงปรากฏได้ เพราะฉะนั้นทรงแสดงธรรมะละเอียดยิ่งนะคะ แม้แต่หนึ่งขณะที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งกำลังปรากฏ ก็ให้รู้ความจริงของสิ่งนั้นว่าคืออะไร แล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็ดับไปหมดแล้ว แต่ไม่ปรากฏการเกิดดับ จึงคิดว่ายังอยู่ เพราะฉะนั้นความลึกซึ้งอย่างยิ่งนะคะ ก็คือว่าถ้าไม่สนใจที่จะรู้ความจริง ก็ไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ไม่รู้ว่าพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาให้คนอื่นได้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง แม้ว่ายาก แต่ก็ฟังเถอะ นะคะ จริงไหม สิ่งที่มีขณะนี้เนี่ยไม่แน่นอน ไม่เที่ยง ใครไปทำให้เกิดขึ้นก็ไม่ได้ เกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัย จะไม่ให้ดับหมดไปก็ไม่ได้ แต่ละขณะนี้ค่ะ กำลังดับไปดับไป และสิ่งที่เกิดสืบต่อก็เกิดสืบต่อไป นี่คือโลกโลกะนะคะ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นโลกอยู่ไหน เห็นไหมคะ ตอนเป็นเด็กเรียนภูมิศาสตร์ โลกอยู่ไหน แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสความจริงว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เกิดขึ้น สิ่งนั้นแหละเป็นโลก เพราะว่าถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โลกก็ไม่มี โลกภูมิศาสตร์ โลกอะไรอะไรไม่มีหมดเลย ถ้าไม่มีการเกิดขึ้น แต่เพราะเกิดขึ้นจึงเป็นไป ทำให้เรา หลงยึดถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งเป็นของเราบ้าง หรือว่าเป็นตัวเราบ้าง อย่างขณะที่กำลังนั่งอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะ ฟังธรรมะก็รู้ว่า เป็นสิ่งที่มีจริงนะคะ ก่อนฟังธรรมะเป็นเรา แต่ฟังทีเดียวนี่จะให้รู้ไหมว่าไม่มีเรา แต่มีสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งอย่าง ซึ่งกำลังมีจริงๆ มีเห็น มีได้ยิน เกิดขึ้นเห็นแล้วก็ดับไป เราอยู่ไหน หรือสิ่งนั้นจะเป็นเราได้ไหม เพราะฉะนั้นแยกย่อยสิ่งที่รวมกันนะคะ ปรากฏเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด โดยละเอียดยิบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความจริงของสิ่งที่เกิดในขณะนั้น จนสามารถที่จะทำให้คนที่ได้ฟังเนี่ยเริ่มเข้าใจถูก ว่าถ้าพระองค์ไม่ทรงตรัสรู้นะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ความจริงได้เลยว่าทุกอย่างแม้แต่สิ่งที่เล็กที่สุดนะคะ ก็ยังแยกย่อยออกไป ตามความเป็นจริงว่าต้องอาศัยกันและกันเกิดขึ้นอย่างไร เพราะว่าไม่มีใครไปทำแต่สิ่งที่มีนั่นแหละอาศัยกันและกันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นธรรมะก็เป็นเรื่องที่ ต้องฟังด้วยความ ศรัทธา จิตที่ผ่องใส ขณะนั้นไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะนะคะ แต่ว่ามีการที่จะเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง แล้วก็พิจารณาขณะนั้นให้ถูกต้องเริ่มเข้าใจถูกว่า มีเราหรือเปล่า หรือว่ามีธรรมะ ถ้าไม่มีธรรมะมีเราไหมเห็นไหมคะถ้าถามกลับกันตอบได้ ถ้าไม่มีเห็นไม่มีร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าไม่มีได้ยินไม่มีคิดนึกจะมีเราไหม ก็ไม่มีแต่ ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้นะคะ สิ่งที่มีอยู่ก็เป็นเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่เข้าใจว่าเป็นเรานั้นเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ซึ่งต้องเกิด เกิดแล้วต้องดับ ดับแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยแต่สิ่งอื่นที่เกิดสืบต่อก็ปกปิดนะคะ เมื่อวานนี้ยังมีอะไรเหลือไหมคะ เมื่อวานนี้เห็นเมื่อวานนี้หมดแล้วได้ยินเมื่อวานนี้หมดแล้วทุกอย่างเมื่อวานนี้หมดแล้วแต่มีวันนี้ ก่อนนี้ก็มีธรรมะซึ่งเกิดแล้วดับแล้วแต่ไม่ปรากฏจึงเข้าใจว่าแม้ขณะนี้นะคะก็ไม่มีอะไรที่เกิดดับแต่ความจริงถ้าพิจารณาแต่ละหนึ่งขณะเห็นต้องไม่มีได้ยิน ขณะได้ยินต้องไม่มีคิด ทุกอย่างนะคะเป็นแต่ละหนึ่งจริงๆ เพราะฉะนั้นน่าเข้าใจถูกต้องนะคะว่าแต่ละหนึ่งเนี่ยคืออะไรบ้าง
ทรงแสดงอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบด้วยพระทัยถึงความคิดคำนึงในจิตของกุลบุตรในหมู่บ้าน 80,000 คนนั้น จึงตรัสอนุปุพพิกถา คือทรงประกาศ 1. ทานกถา เรื่องทาน 2. ศีลกถา เรื่องศีล 3. สัคคกถา เรื่องสวรรค์ 4. กามาทีนวกถา เรื่องโทษ ความต่ำทราม ความเศร้าหมองแห่งกาม 5. เนกขัมมานิสังสกถา เรื่องอานิสงส์แห่งการออกจากกาม เมื่อทรงทราบว่ากุลบุตรเหล่านั้น มีจิตควร อ่อน ปราศจากนิวรณ์ เบิกบาน ผ่องใส จึงทรงประกาศสามุกกังสิกะธรรมเทศนา ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ธรรมจักษุอันปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน ได้เกิดขึ้นแก่กุลบุตรในหมู่บ้าน 80,000 คนนั้น ณ อาสนะนั้นแลว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวง มีความดับไปเป็นธรรมดา เปรียบเหมือนผ้าขาวสะอาดปราศจากมลทิน ควรรับน้ำย้อมได้เป็นอย่างดี กุลบุตรในหมู่บ้าน 80,000 คนนั้นได้เห็นธรรมแล้ว บรรลุธรรมแล้ว รู้แจ้งธรรมแล้ว ยังลงสู่ธรรมแล้ว ข้ามความสงสัยแล้ว ปราศจากความแคลงใจถึงความเป็นผู้แกล้วกล้า ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดา ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดีจะเห็นรูป พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายนี้ ขอถึงพระผู้มีพระภาค พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงจำข้าพระองค์ทั้งหลายว่า เป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอด